2. ปณีตรสูตรว่าด้วยกำเนิดนาคที่ประณีตกว่ากัน 343 เรื่องเกิดขึ้นที่กรุงสาวัตถี พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย กำเนิดของนาคสีประเภทนี้ กำเนิดของนาคสีประเภทอะไรบ้างคือ 1. นาคที่เป็นอัณฑชะ 2. นาคที่เป็นชลาพุชะ 3. นาคที่เป็นสังเสทชะ 4. นาคที่เป็นโอปปาติกะ ในนาคสี่ประเภทนั้น นาคที่เป็นชลาพุชะ สังเสทชะ และโอปปาติกะ ประณีตกว่านาคที่เป็นอัณฑชะ นาคที่เป็นสังเสทชะ และโอปปาติกะ ประณีตกว่านาคที่เป็นอัณฑชะ และชลาพุชะ นาคที่เป็นโอปปาติกะ ประณีตกว่านาคที่เป็นอัณฑชะ ชลาพุชะ และสังเสทชะ ภิกษุทั้งหลาย กำเนิดของนาคสี่ประเภทนี้ ปราณีตรสูตรที่2จบ